หวัดดีครับผมพบกันแล้วดี วันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ ตอนนี้นะครับโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะครับกำลังเปิดรับสมัครนักเรียนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 นี้นะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถไฟนะครับ หรือว่าอยากจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านรถไฟนะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับ สาขาวิชาที่เปิดนะครับ1สาขาวิชาช่างเครื่องกลนะครับ2สาขาวิชาช่างเทคนิคไฟฟ้ารถจักรและล้อเลื่อนนะครับ3นะครับสาขาวิชานะครับช่างซ่อมบำรุงระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมรถไฟฟ้านะครับ4นะครับสาขาวิชาช่างโยธานะครับ5นะครับสาขาวิชาการจัดการเดินรถนะครับ ก็ใครชอบสาขาไหนนะครับ หรือจบอะไรที่มีคุณสมบัติตรงกันนะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับ สำหรับคุณสมบัติผู้สมัครนะครับ หรือว่าหลักฐานที่ใช้ในการสมัครนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ ผมลงไว้แล้วนะครับ ก็ไปเปิดดูกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับผม สำหรับหลักสูตรนี้นะครับ เรียน 2 ปีนะครับสำหรับคนที่เรียนจบนะครับ จะได้รับวุฒิปวส1ใบนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับไปสมัครกันเยอะๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่กันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนำความรู้ดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับรถไฟมาฝากกันอีกนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับกดเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ